นี้นะครับ Intelligent RPA เนี่ยเวลาจะสร้างบอทเนี่ยมันมีฟังก์ชันอะไรสนับสนุนในการสร้างบอทบ้างนะครับ3ฟังก์ชันหลักๆเลยของตัว Intelligent RPA นะครับก็คือฟังก์ชันแรกเลยคือตัว Create นะครับแล้วก็ฟังก์ชันที่ 2 ก็คือตัวที่ทำการในการรันบอทนะครับฟังก์ชันที่ 3 ก็คือในการตัว Control นะฮะ อย่างที่ทุกท่านเห็นบนหน้าจอนะครับคือสัญลักษณ์ไอคอนสีเขียวนะครับผมจะขอเริ่มจาก ตัวสัญลักษณ์ไอคอนสีเขียวก่อนก็คือตัวสิ่งที่เป็นฟังก์ชัน Create นะครับเป็นฟังก์ชันแรกของตัว Intelligent RPA นะฮะฟังก์ชันนี้จะสนับสนุนทางด้านในการพัฒนาแล้วก็ออกแบบบอทนะครับนะฮะ คำว่าบอทเนี่ยผมขอลงลึกนิดนึงนะครับเพื่อขยายความให้ทุกท่านได้เข้าใจมากขึ้นว่าตัวบอทที่แท้จริงหน้าตาของบอทแล้วเนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับก็คือว่าหน้าตาของบอทตัว เมื่อแกะออกมาแล้วหน้าตาของเขาก็จะคือในลักษณะที่เป็น workflow นั่นเองนะครับนะฮะแล้วก็ฟังก์ชันที่2นะครับก็คือไอคอนตัวสีชมพูนะครับ ไอคอนตัวสีชมพูนี้ก็จะสนับสนุนทางด้านฟังก์ชันในการนำบอทไปใช้งานหรือการรันบอทนั่นเองนะครับซึ่งในการรันบอทเนี่ยอย่างที่คุณสันพลได้กล่าวไปแล้วครับว่า RPA มีอยู่ 2 โหมดด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นโซลูชันของ SAP ในที่นี้ในการที่จะนำบอทไปรันเนี่ยก็สนับสนุนทั้ง 2 โหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น unattended หรือ attended bot นะครับ นะฮะแล้วก็สุดท้ายฟังก์ชันที่3นะครับคือไอคอนตัวบอทสีฟ้านะครับก็คือลักษณะ ตัวบอทสีฟ้าเนี่ยที่เขาจะสนับสนุนการด้านการใช้งานกับผู้ใช้งานก็คือว่าเขาสามารถ control บอทได้นะครับสั่งงานบอทได้ว่าจะทำงานวันไหนวันละกี่ชั่วโมง ลักษณะนี้เป็นต้นนะครับหรือว่าสามารถคอยมอนิเตอร์บอทได้ว่าเอ๊ะ job ที่ฉันสั่งบอททำงานไปเนี่ยสามารถทำงานได้เรียบร้อยดีไหมหรือว่าถ้าเกิด error เกิด error อะไรเกิดขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือหน้าตาภาพรวมของตัว Solution SAP Intelligent RPA นะครับผมขอ remind กับทุกท่านว่าก็คือมี 3 ฟังก์ชันด้วยกันนะครับก็คือว่า create run control นะครับ SAP ขอนำเสนอโซลูชันนี้ลักษณะที่ครบวงจรนะฮะไม่ใช่แค่สร้างบอทอย่างเดียวนะแต่สามารถที่จะ deploy bot นะครับแล้วก็สามารถ control แล้วก็ monitor bot ได้ด้วยนะฮะ นะครับถัดมานะครับเรามาดูกันว่าวิธีการนำ3 component นี้ไปใช้งานเราจะใช้งานได้อย่างไรนะครับแน่นอนนะครับเริ่มต้นก็คือว่าเราจำเป็นจะต้องพัฒนาบอทก่อนก็คือมีความต้องการนะฮะว่าเราอยากจะนำบอทนี้ไปช่วยเหลืองานตรงจุดไหนนะครับแล้วก็สามารถเริ่มต้นพัฒนาบอทและออกแบบบอทเนี่ยที่ตัวสตูดิโอก็คือบอทสีเขียวนะครับเมื่อเราทำการสร้างบอทเสร็จแล้วนะครับสิ่งที่เราจะทำขั้นตอนถัดมาก็คือว่าเราต้องทำการ release bot หรือ deploy bot เนี่ยขึ้นไปไว้บน Cloud หรือตัว Solution ตัวไอคอนบอทสีฟ้าที่ชื่อว่า Cloud Factory นะครับตัวนี้เรียกชื่อเล่นง่ายๆว่าผมขออนุญาตเรียกชื่อง่ายๆว่าเป็นโรงจอดหุ่นยนต์ละกันนะครับเราจะนำบอทที่เราพัฒนาเสร็จแล้วเนี่ยนำไปจอดไว้ที่ ตัว Cloud Factory นะครับ เมื่อพอเรานำบอทไปไว้ที่ Cloud Factory แล้วเนี่ยเมื่อเราจะสั่งงานเขานะครับเราก็เข้าไปที่ตัว Cloud Factory นี่แหละ แล้วก็สั่งงานเขาว่าเอ๊ะฉันอยากให้บอทตัวนี้ทำงานวันไหนบ้างนะครับ หรือว่าทำงานณเวลาไหนบ้างนะครับ เมื่อถึงเวลาวันนั้นและเวลานั้นนะครับบอทก็จะลงมาทำงานนะครับ การที่บอทจะลงมาทำงานเนี่ยบอทจะ execute ตัวเองไม่ได้นะครับ ถ้าเราไม่นำ component ที่ 3 ก็คือตัวบอทสีชมพูเนี่ยไป install หรือว่าไปลงไว้ที่เซิร์ฟเวอร์หรือ client โน้ตบุ๊กเครื่องใดเครื่องหนึ่งนะครับ เมื่อถึงเวลาตัว Cloud Factory เนี่ยก็จะสั่งงานบอทนะครับลงมาทำงานที่เครื่องโน้ตบุ๊กหรือเครื่องเซิร์ฟเวอร์เครื่องนั้นนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความสัมพันธ์ของ 3 component นี้ก็เริ่มต้นจากตัวบอทสีเขียวนะครับที่เป็นตัวสร้างและตัวออกแบบนะฮะ แล้วก็เราสามารถ deploy บอทไปไว้ที่ตัว Cloud Factory ก็คือตัวไอคอนบอทสีฟ้านะครับเมื่อถึงเวลาที่บอทเขาทำงานเนี่ยบอทเขาจะทำงานลงไปที่เครื่องเซิร์ฟเวอร์หรือเครื่องโน้ตบุ๊กเครื่องใดเครื่องหนึ่งที่มีการ install บอทสีชมพู หรือที่เรียกว่า desktop agent อยู่นะครับ นะฮะ นะครับท่านี้จาก component ทั้ง 3 อย่างและฟังก์ชันทั้ง 3 อย่างเนี่ย SAP วาง position ไว้ว่า SAP Intelligent RPA นะครับจะต้องตอบโจทย์ทางธุรกิจในการที่จะ integrate นะครับหรือ synchronize นะครับตัว SAP Solution เองเข้ากับ non SAP Solution นะฮะหมายความว่าอย่างไรผมขอยกตัวอย่างนะครับ หมายความว่าถ้า ดูจากกิจกรรมที่อยู่ในออฟฟิศทุกวันนี้นะครับเวลาเราเข้ามาทำงานเนี่ย เรามีแอปพลิเคชันอะไรบ้าง หรือเรามีตัวโปรแกรมอะไรบ้างที่เราสนับสนุนการทำงานของทุกวันนี้นะครับ เราอาจจะมีอีเมล อาจจะมี Excel นะครับหรืออาจจะมีเว็บแอปพลิเคชันแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับหรือมีระบบแอปพลิเคชันอื่นๆที่สนับสนุนทางงานที่เฉพาะเจาะจงนะฮะไม่ใช่แค่มี ERP ตัวเดียวนะฮะ SAP ก็มองว่าตัว SAP Intelligent RPA นี้แหละที่จะสามารถเชื่อมต่อ integrate นะครับแล้วก็สามารถเชื่อมโยง synchronize application ที่อยู่ในออฟฟิศเนี่ยเพื่อสนับสนุนการทำงานในธุรกิจประจำวันเนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง SAP Solution นะครับหรือว่า non SAP ก็ตามนะครับ